ว่าคิดว่าใน concept ของเมืองอัจฉริยะ มันไม่ได้ตั้งโดยรัฐบาลไทยเนาะเขาคุยกันระดับโลก Smart City ถ้าลองรีวิวเนี่ยมันมีทั่วโลก แล้วก็มีเขาเรียกว่าเครือข่าย Smart City ในเอเชียด้วยเนาะเหมือนกับ ranking เมืองแข่งกันเลย เพราะทุกคนทำ Smart City มีเป้าหมายว่า มันน่าจะได้ใช้เทคโนโลยีบางอย่าง เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนอ่ะ อย่างนั้นกรอบใหญ่ทุกคนที่ต้องรู้ก็คือ เอส ดี จี คืออะไรด้วย แล้ว position ของงานเรามันไปตอบ เอส ดี จี ตรงไหน พูดแอบกระซิบในวิชาชีพ เฮ้ย กองทุนหรืองบประมาณด้าน เอส ดี จี มีเยอะมากเลยนะ อาจารย์อ๋องเดี๋ยวชวนทำงานวิจัย อะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นแปลว่า ยุคสมัยก่อนเนี่ย นโยบาย สี่จุดศูนย์ ที่บอก Thailand สี่จุดศูนย์ มามี New S Curve เนี่ย จริงๆ มันไม่ใช่เป็นอาชีพใหม่ มันเป็นอาชีพที่ apply จาก base เดิม ตอนแรกมี ห้า S Curve แล้วก็กลายเป็น สิบ S Curve ซึ่ง Digital Cluster เป็น หนึ่งในสิบ ของอุตสาหกรรมใหม่ของประเทศไทย เขาเรียกว่ามัน force คือคุณไม่มีทางปฏิเสธมันได้และองคยพของประเทศมันเคลื่อนไปแล้ว เหมือนที่คุณบอกว่าคุณจะพอใจซื้อทีวีขาวดำไหมล่ะ แล้วก็แบบฉันอนุรักษ์ หรือฉันพอใจใช้ สามสามหนึ่งศูนย์ ที่แบบไม่มีอินเทอร์เน็ต ฉัน conservative ในขณะคนรอบตัวทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าฉันมีสมาร์ทสมาร์ทโฟนแล้วอะเดี๋ยวนี้แบบเข้าเซเว่น หนึ่งพัน บาทก็ access ตัวนั้นได้อย่างนั้นแปลว่าองคยพของอุตสาหกรรมที่เรียกว่า digital cluster มันมันมาแล้ว มันมาชัดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อ ห้า ปีก่อนผมก็อ้างอิง concept ที่เคยทำงานกับ Byneer ดอท คอม เนี่ย บอกว่า ซี อี โอ ของ Google บอกประชากรเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาเชื่อมั่นว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย มันจะเข้าถึงแบบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยผมก็เชื่อมั่นว่ามันเหมือน Facebook ลงทุนแบบฟรีอินเทอร์เน็ตไปแล้วอะ ถูกไหม เขาเขากล้าเล่นใหญ่ขนาดนั้น อย่างนั้นแปลว่า Smart City เป็น subset ของอุตสาหกรรมดิจิทัล เป็นแพลตฟอร์ม something ในการพัฒนาเมือง ซึ่งเป็นอาชีพของเรา แปลว่ามุมหนึ่งมันก็ต้องสะท้อนว่า งั้นหลักสูตรของเรามันมันมีเรื่องวิชาอย่างน้อยวิชาเลือก หรืออะไรบางอย่าง เกี่ยวกับดิจิทัลในการ apply กับเมืองหรือไม่อย่างไรด้วยเนาะ อย่างนั้นพอมันมาดู สี่จุดศูนย์ จากภาพด้านซ้ายเนี่ย ต่อไปถ้าข้อมูลมันมันเปิดทุกคนเข้าถึงข้อมูลได้เหมือนกันหมด มันแข่งกันปรุงเหมือนที่ผมบอก งั้น creativity เป็นเรื่องสำคัญน่ะ ความสามารถในการสร้าง innovation น่ะ เป็นเรื่องสำคัญที่สุด อย่างนั้นแปลว่าเวลาพวกคุณจะพัฒนาคุณคุณก็ลองใช้ framework ทฤษฎีที่ผมอธิบายที่ผ่านมา มามาช่วยตรงนั้น คราวนี้หน่วยงานหลักที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็คือสำนักงานเศรษฐกิจดิจิทัลหรือ เดป้า เนาะ สมัยผมทำงานเมื่อ สาม ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีเงินให้นะ มีแต่นโยบาย แบบเขาเรียกว่าถ้าใครเคลื่อนการเมืองหาแหล่งเงินอะไรนี่แทบจะไม่ครบเดป้าเลย แต่ปัจจุบันเดป้ามี D-Fund แล้ว คือมีกองทุนพัฒนาพวกนี้ให้ให้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ที่ผ่านมาเนี่ยผมถึงบอกว่า มองมุมนึง ตัดพ้อน้อยใจไม่ไม่น้อยใจหรอกเรามีเพื่อนคือแต่ก่อนภูเก็ตกับขอนแก่นอ่ะเป็นเมืองนำร่อง เชียงใหม่เป็นเมืองนำร่องเมื่อสิบปีที่แล้วภาครัฐส่วนกลางเลือก pick up เขาเรียกเมืองศูนย์กลางภูมิภาค ขอนแก่นก็เป็นศูนย์กลางภูมิภาคก็เลยได้รับทุนอุดหนุนตลอดเยอะแยะเลยเป็นแบบเป็นร้อยล้านอ่ะเป็นสิบสิบเป็นร้อยล้านในการ provide อย่างนั้นแปลว่าเมืองเหล่านี้เขาวิ่งก่อนโคราชมานาน แต่เราไม่ได้พูดแบบแข่งขันหรือฆ่ากันนะแต่เราพูดแบบว่าเออโคราชพยายามมี passion พยายามตั้งหลักตรงนั้นตอนนี้โคราชเขียนแผนเข้าไปพิจารณาเนี่ยเคยดูถูก reject ด้วยนะ reject อะเสนอเข้าไปมันมีทั้งหมดสี่ขั้นผมจำคณะกรรมการไม่ได้ขั้นที่สองเนี่ยพิจารณาโดยคณะกรรมการเดป้าคือถูก reject เพราะแผนไม่ไม่ตอบโจทย์ เหมือนเหมือนเจ็บปวดมากเลยเราก็ช่วยกันทำกับจังหวัดช่วยกันทำกับทีม partner ที่ทำงานเนี่ยเราก็เขียนแผนผมก็เลยอาสาเป็นคนเขียนเขียนแผนให้ทั้งหมดเลยถักทอมันอาจจะไม่ได้ดีหรือถูกใจหลายๆภาคส่วนที่เป็น stakeholder ก็ตามแต่ที่แน่ๆตอนนี้มันผ่านขั้นสองเข้าขั้นสามในเดือนนี้พฤษภาเนี้ยเราก็ลุ้นร่วมกันว่าเราจะได้รับพิจารณาประกาศรับรองเป็นเมืองอัจฉริยะ ถามว่าอาจารย์หยกจะเหนื่อยจะไปทะเลาะกับคนอื่นเพื่อเพื่ออะไรงานตัวเองเหรอการเมืองมุมนึงมันก็เป็นงานวิชาการเราแต่มุมนึง มันสร้างกลไกทางเศรษฐกิจให้กับเมืองแล้วแหละถ้าผมจะโม้เป็นเครื่องเนี่ยผมไหว้ย่าโมแต่ก่อนไม่ตั้งใจเรียนนะแบบบอกย่าโมว่าถ้าผมติดมหาวิทยาลัยสามารถเรียนได้มีที่เรียนเนี่ยผมจะตั้งใจทำงานอุทิศความสามารถ <laughs> สงสัยที่ยังได้ทำงานไม่ วางไม่ได้ก็เพราะไปสัญญากับย่าโมไว้เนี่ยแหละ <laughs> บอกมึงห้ามวางมือนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นแปลว่าเมืองอัจฉริยะเนี่ย มันจะได้รับสิทธิ์ส่งเสริมการลงทุนเชิงพื้นที่ ก็คือกิจการพื้นที่เมืองอัจฉริยะสร้างย่านนวัตกรรมหรือเมือง เมืองอัจฉริยะที่เป็น area เป็นย่านเป็นงานเราเนาะถ้าตรงนี้เขาเรียกว่าผังเฉพาะ โคราชมีนโยบายเมืองใหม่ศึกษามาแล้วพี่ดื้อช่วยทำเนี่ยผมแบบแฟนคลับพี่ดื้อมากเลยประจบก่อนแผลบก็คือมีโคราชโคราชก็แยกออกเป็นสองโซนโดยที่เป็นโซนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีกับโซนของมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานซึ่งมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันแต่จริงๆแล้วทำทุกเมืองนึกออกปะโดยที่เป็น concept มหาวิทยาลัยเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาเมือง เป็น incubator แล้วค่อยไปปฏิสัมพันธ์กับจังหวัดปฏิสัมพันธ์อะไรก็ว่าไปแต่ให้พื้นที่รอบมหาวิทยาลัยเนี้ยส่งเสริมต่อการเป็นเมืองอัจฉริยะให้เกิดขึ้นถามว่าส่งเสริมตรงนั้นเกิดอะไรบริษัทไหนที่เป็นสตาร์ทอัพจะได้รับการยกเว้นภาษีแปดปียังไม่รวมกับกองทุนกองทุน กองทุนธุรกิจเศรษฐกิจดิจิทัลที่เดป้าจะเตรียมไว้ให้ด้วย เริ่มเห็นภาพแม้มันก็เข้านิยามของอาจารย์บรรอาจที่พูดอย่างนั้นแปลว่าจริงๆแล้วอ่ะมันแยกคนละหน่วยงานผสมแต่มันเคลื่อนภายใต้นโยบายเดียวกัน เราเรามีเป้าหมายเดียวกันอยู่ก็คือพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนโดยใช้ concept เมืองอัจฉริยะเป็นกลไกในการพัฒนาก็ได้รับยกเว้นภาษีผมถึงแซวเล่นบอกเอ้ยงานวิจัยผมจะพูดแบบ self เนาะ งานวิจัยผมถ้ามันเอาไปเป็นธุรกิจไม่ได้บางทีก็เสีย self เนาะ งั้นเราดูช่องว่างเราพลาดตรงไหน แต่ถ้ามันเจ๋งอาจารย์หยกก็ต้องรวยรวยตามงานวิจัยของตัวเองด้วยอ่ะ จนตอนนี้ชวนอาจารย์อ่องโมเลยว่ามหาวิทยาลัยก็เริ่มมีพรบเขาเรียกว่า company holding company มาส่งเสริมให้คนอย่างผมเนี่ยเป็นเหมือนสตาร์ทอัพ develop spin off ไปเลยแต่มหาวิทยาลัยขอเป็นเขาเรียกเป็นหุ้นส่วนในการแบ่งกำไรด้วยก็ได้ ไม่เขาเรียกว่ามันปรับกลไกของการทำงานแบบราชการให้เป็น incubator ในการ driven ให้ให้มันเกิดกลไกทางเศรษฐกิจกับเมืองเกิดขึ้นด้วย เอ่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาระบบเมืองอัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็น City Data Platform ตอนนี้มทสก็อาสาทำตรงนี้ไปแล้ววาง City Data ไปเลยก็ก็โอเค แล้วก็ City Solution ทั้ง เจ็ด ด้านไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องบทบาทผู้เชี่ยวชาญทำงานแบบบูรณาการไงตาม framework ของเมืองอัจฉริยะเนี่ยมันมี เจ็ด ด้านอย่างเงี้ย Smart Living Smart Environment Smart Mobility จริง ๆ แล้ว มันเป็นเรื่องเดียวกันอ่ะเราจะนำร่องตรงไหนแล้วมาประกอบเป็นภาพรวมเมืองมันแยกออกจากกันไม่ได้หรอกเหมือนอาจารย์หยกทำเรื่อง เอ่อ Zero Waste หรือทำเรื่องขนส่งอ่ะถ้าทำ Zero Waste ผมจับเข้าเอ่อ environment แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันเกี่ยวข้องกับการขนขยะที่เป็น mobility ด้วยเนาะมันเกี่ยวข้องกับประชาชนด้วยที่มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ของประชาชน หรือเกี่ยวข้องกับ economy ที่บอกว่าคุณเอาขยะรีไซเคิลมาให้เราเราก็ให้เงินคืนอย่างเงี้ยเป็นต้น แปลว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะ approach มองเป็นเรื่องอะไรเป็นตัวละตัวหลักมากกว่า แต่ที่แน่ ๆ ก็คือ เดป้า ก็รับรองให้ผ่านกลไกของ บี โอ ไอ ว่าถ้าเราทำธุรกิจเอ่อเป็นเอกชนที่มันตอบโจทย์ framework นี้ได้เนี่ยไม่ไม่เก็บภาษีเลย แต่ก็ต้องส่งรายงานการเงินนะ คือถ้าคุณโตไปอีก step หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า ห้ามหนีอะชีวิตเนี้ยนอกจากความตายกับภรรยาแล้วเนี่ยหนีไม่ได้คือ ภาษี คือเราลืมเราทำงานลืมเราก็ลืมส่งจากที่ทำงานกับอีกบริษัทหนึ่ง สรรพากรก็บอกว่าคุณลืมส่งรายได้ตรงเนี้ยให้เอาเอกสารมา อย่างนั้นแปลว่าต่อให้เวฟภาษีหรือมีเงินสนับสนุน แต่ทุกปีคุณก็ต้องรายงานทั้งรายได้นิติบุคคล ถ้าคุณเป็น ซี อี โอ ของบริษัท แล้วก็ค่อยเป็น subset คือรายได้ส่วนบุคคลอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ต้องต้องรู้เรื่องตรงนั้นด้วย คราวนี้ในแต่ละเมืองจริงๆกลไกของ เดป้า เนี่ยแต่ละเมืองทำแผนพัฒนาเนี่ยมีเจ็ดด้าน แต่เคลมแค่สองด้านสองโครงการ โครงการหนึ่งเคลมเคลมสอง framework เนี่ยเขาก็ประกาศให้แล้ว แต่เบิร์นโคราชแบบทีมเวิร์กดีไปช้าแต่ไปชัวร์นะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำทั้งหมดเจ็ดด้านเลยทำเจ็ดด้าน แต่คราวนี้สิ่งหนึ่งที่มัน challenge สุดต่อต่อให้เมืองไหนได้ได้รับรอง สิทธิพิเศษตรงนั้นไปแล้วเนี่ย ทุกสองปีกรรมการเขาก็จะประเมินอีกว่าคุณทำตามแผนที่เสนอไหมถ้าทำตามแผนที่เสนอก็ได้ต่อการรับรองเมืองอัจฉริยะแล้วก็ provide เงินลงไปให้อีกเขาเริ่มเชื่อถือนึกออกปะเริ่มเริ่มเชื่อถือแล้วคราวนี้แต่ถ้าทำไม่ได้ก็เอาตาสัญลักษณ์ออกแล้วก็เหมือนเกมเศรษฐีเลยกลับไปนับหนึ่งใหม่ แปลว่าไอ้กลไกเหล่านี้มัน challenge planning theory มากเลยอ่ะคือปฏิสัมพันธ์ระหว่างสถาบันการจัดทีมจัดองค์คยพพวกนี้มันสำคัญเพราะ เดป้า ไม่ได้คิด เดป้า แค่จะถามบอกว่าคุณทำเรื่องอะไรก็ทำแผนมาสิ เห็นไหมแต่จริงๆมันมีเงินวางไว้ให้แต่แต่ละจุดแล้วอะเรามันอยู่ที่ว่าเราทำทีมแล้วไปตรงนั้นได้ไหมผมก็เลยตั้งเป็นปีหกสามว่าเอองั้นเราจะมีแนวทางกระบวนการไปสู่ความเป็นเมืองอัจฉริยะที่สอดคล้องกับแนวคิดของ เดป้า ที่เป็นนโยบายระดับประเทศในเคสของโคราชได้อย่างไร เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ตรงนี้เป็นกรอบแนวคิดการวิจัยแล้วว่าอย่างนั้นมุมนึงถึงบอกว่าอาจารย์หยกไม่ได้ perfect แต่มันต่อยอด เขาเรียกไหลยักษ์เนาะศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญเก่งๆมาหลายคนแล้วก็เราก็ทำงานของเราเองแล้วเราก็ต่อยอดจาก framework ของตัวเองด้วยงั้นปีหกหนึ่งเนี่ยเราพูดพูดตรงมุมฝั่งซ้ายแต่ตรงฝั่งขวาเนี่ยมันเพิ่งถูก develop แล้วเราก็เริ่ม get ว่า frame เนี้ยของเราเนี่ยจะไปถักทอหรือประกอบ เพื่อไปตอบโจทย์พันธกิจของหน่วยราชการแต่ละจุดยังไง อย่างนี้เป็นต้นอย่างนั้นแปลว่าไอ้ตัว framework ที่ที่เราทำมาในเอ่อด้านปีหกห้าเนี่ยราชการ สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันคือการเอาข้อมูลของเมืองทั้งหมดมาผมผมคิดว่าผมโชคดีตรงที่ว่าผู้ใหญ่ในสำนักงานจังหวัดเริ่มเห็นแล้วว่ากลไกเราทำเนี่ยมันได้ผลงั้นตอนนี้มันเริ่มเกิดคณะกรรมการสามสิบหกหน่วยงานที่เป็นหน่วยราชการอยู่ที่อยู่ในโคราชเนี่ยเขาพร้อมจะ provide แต่ผมบอกว่าทีมของผมทีมวิจัยของผมขอเป็นคนกลางถ้าดูตาม framework เป็นคนกลางที่ทำ Urban Data Analytics คือ ย้อนกลับไปภาพเนี้ยนะ คือย้อนไกลเลย อย่างนั้นแปลว่าแต่ละหน่วยงานราชการที่อยู่บนพื้นที่ที่เรียกว่าเมืองร่วมกันเนี่ยมันมันขาดคนที่อยู่ตรงกลางที่เป็น gap ในการเชื่อมโยงตรงนี้งั้นงานวิจัยของผมเนี่ยจะเป็นคนสร้างเส้นสีดำในการถักทอตัวนี้ให้เกิดขึ้น คราวนี้พอถักทอตรงตรงนี้ให้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยอย่างนั้นแปลว่าในมุมของโครงการแรกที่ทำไอ้เรื่องข้อมูลเปิดผมตอบโจทย์เรื่องข้าราชการ สี่จุดศูนย์ ได้ข้อมูลของราชการที่ทำทั้งหมดอ่ะเอามา combine กับภาคเอกชนได้ไหมเช่น หมู่บ้านจัดสรรเนาะสมาคมอสังหาริมทรัพย์เอ่อสมาคมหอการค้าของจังหวัดหรือสภาอุดของจังหวัดเนี่ย รวมตัวกันจริงๆก็อาเจกอาแปะหรือพี่น้องที่เด็กเขาเรียกเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนที่โตๆด้วยกันมาน่ะเขาก็เริ่มสืบทอดกิจการหรือมีกิจการของตัวเองแล้วเป็นอาเซียเนี่ยก็อยู่ภาคเอกชนจริงๆเป็นเพื่อนที่อยู่ในเมืองด้วยกันทั้งนั้นเลยงั้น combine กันและสุดท้ายมาตรงกลางผมถึงบอกว่าผม drive ตรงนี้เต็มที่เพราะว่าตรงกลางเนี่ย Urban Data Analytics ให้เป็นวิชาชีพเราเถอะ เนอะไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกไม่ว่าจะเป็น Urban Designer เป็นอะไรเนี่ยมันตอบโจทย์เอ่อ Urban Element ที่มันเป็น Low Carbon City ของมาเลเซียหมดเลยอะทั้งด้านสิ่งแวดล้อมโครงสร้างพื้นฐานด้านอาคารแล้วก็ด้านขนส่งมันตอบหมดเลยเนาะคราวนี้ไอ้พวกข้อมูลพวกนี้อินเทอร์เน็ตมันมีแล้วอ่ะผม เขาเรียกใช้ Google เขาเรียกว่าอะไรเวลาเก็บข้อมูลเนี่ยเก็บผ่าน agent ที่เป็นหน่วยงานทั้ง สิบหก สามสิบหก หน่วยงาน หรือหน่วยงานของภาคเอกชนก็ได้ ใครอยากแจมกับเราเอาตัวแทนของผู้บริหารข้อมูลหน่วยงานมาให้เรา เชื่อมกันด้วย Google Sheet ถ้าพูดอย่างนี้พวกคุณจะเข้าใจนะเพราะเราทำงานผ่าน Google Sheet Data ที่เป็น Excel เอามาเชื่อมกับ จี ไอ เอส ก็จะเห็นกรอบที่ผมบอกแล้ว เอ็ม ไอ เอส และ จี ไอ เอส งั้นประมวลผลด้วย Google Data Studio ผม skip ตรงนั้นเนาะพวกคุณดู YouTube ได้ Google Data Studio ถือว่ามันเอาข้อมูลที่ดูยากไปเตรียมให้เขาเรียก visualization เนี่ยให้มันเห็นภาพรวมของเมืองโคราชทั้งหมดให้ได้อย่างเป็นรูปธรรมอย่างนั้นแปลว่า จีบอาจารย์อ๋องบอกปีหน้าผมบรรยายต่อก็ได้นะแต่จะเอาเคสของเมืองโคราชที่ใช้กลไกเนี้ยเห็นอย่างเป็นรูปธรรมแล้วพูดรายละเอียดตรงนี้ให้เห็นได้เลยอย่างนั้นผมเชื่อว่าการที่ provide ข้อมูลเปิดพวกนี้ได้เนี่ยมันจะสามารถ set โคราช vision การพัฒนาเมืองโคราชได้ก็คือ set goal และเป็นงานที่สี่ผมเนี่ย set goal อย่างนั้นเราเอากรอบของ เอส ดี จี มาผนวกผนวกกับบริบทของเมืองโคราชผนวกการตัดสินใจที่เป็นตัวแทนเชิงเชิงสถาบันเนาะเกิดปฏิสัมพันธ์แล้วบอกว่าเรามีเป้าหมายพัฒนาเมืองร่วมกันแล้วมันค่อยคลี่คลายเป็น strategy ของเมืองให้เกิดขึ้นอย่างนั้นแปลว่าถ้ากลไกนี้มันเจ๋งจริงอ่ะ แปลว่าเราดำเนินการตรงนี้มาเราลองใช้ปีหน้าเราลองใช้กลไกนี้แล้วเราเกิดแผนร่วมกันแผนที่เรา drive ไปภายใต้แผนงานพวกนี้เราประเมินเนาะที่บอก criteria เค พี ไอ โปรแกรม evaluation เนี่ย เราประมวลเราประเมินร่วมกันว่าวิสัยทัศน์ที่เราทำร่วมกันอ่ะมันนำไปสู่ เอส ดี จี หรือเมืองอัจฉริยะได้มากน้อยเพียงใดแล้วไอ้สิ่งที่เราประเมินมันก็ย้อนกลับเป็น input data เหมือนเดิมงั้นก็ผนวกกับข้อมูลที่มันอัปเดต real time ผนวกกับแผนที่เราเคลื่อนเนี่ยมันรวมกันแล้วเป็น circle ผมเรียกว่า planning circle เนี่ย บวกกันมันก็เป็นเหมือนภาพข้างบนอย่างนั้นแปลว่าที่เหลือเราเปลี่ยนแค่คอนเทนต์เองจะทำเรื่องอะไรก็ก็ทำกลไกงั้นงั้นแปลว่าแพลตฟอร์มหรือกระบวนการเนี่ยผมสามารถค่อยๆเปลี่ยนวิธีทำงานร่วมกันระหว่างผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในเมืองให้ให้เกิดขึ้นได้แล้วไอ้ตัวนี้ผมเขาเรียกว่าอาจารย์หยกเอามาจากใครผม มันไม่เขาเรียกไม่อาจหรือหรือจะอาจก็ได้ว่ามันเกิดขึ้นจากประสบการณ์ของผมอะที่มันทำงานร่วมกับ stakeholder ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนแล้วผมเชื่อว่าสิ่งนี้มันจะเติมช่องว่างของการพัฒนาเมืองได้ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า argument ของผมในการทำงานวิชาการเลยครับ อันนี้ก็บอกไปแล้วเป็นภาพขยายใหญ่ให้ดูอย่างนั้นแปลว่าในเชิง planning process เนี่ยมันเกิดการวางแผนเชิงกระบวนการเนาะเป็นเรื่องของกระบวนการท่ามกลาง stakeholder ที่เกิดขึ้นกับเมืองอันนี้แปลว่าช่วงที่ผมทำปีหกสามเหมือนนอมแหนมทำมีอสังหาเป็นหลักกับผมมีบปท อย่างเงี้ยมีจังหวัดช่วยแต่พอมาปีหกห้าปัจจุบันคุณเห็นโลโก้ไหมมีเยอะเลยมีราชภัฏมาแจม มีมทสด้วยมีหอการค้ามีสภาอุดมีเอ่อ Next Next Point บริษัทที่ผลิตรถ อี วี รายใหญ่ของประเทศที่เขาเรียกว่าเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วอย่างเงี้ยผมไม่ได้เชียร์ให้ซื้อหุ้นเนาะแต่ว่าถ้าเขาเริ่มเจ๋งจริงผมก็ ไปซื้อหุ้นมั่งก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยมี อี เอ เห็นไหม อี เอ ก็เป็นบริษัทพลังงานทดแทนเพราะว่าโชคดีอย่างหนึ่งผมมีเอเจนต์ระดับประเทศที่มาคุยกับผมแล้วก็บอกว่าอาจารย์หยก กระตุ้นเขาเรียกว่าจัดงาน Expo อี วี Expo ที่เป็นครั้งแรกของประเทศเอาไหมผ่านงานวิจัยอาจารย์หยกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เออมันเขาเรียกเป้าหมายเดียวกันอ่ะอย่างนั้นแปลว่าก็ไม่มีเหตุผลที่ปฏิเสธต่างคนต่างเชื่อผมถึงบอกว่าเนี่ยสองบวกสอง หนึ่งบวกหนึ่งมันไม่ใช่สองนะมันโอ้โหตอนนี้ผมอุทานคำว่ามันใหญ่กว่าที่คิดนะพี่อะไรอย่างเงี้ยจากที่แกมาคุยกับผมเมื่อวันที่ห้ามีนาช่วงบ่ายร้านกาแฟแห่งหนึ่งในโคราชอะไรอย่างเงี้ยเราเดินทางมาตรงเนี้ยเท่าไหร่อ่ะสองเดือนอ่ะประมาณสองเดือนละเฮ้ยมันโตขึ้นเร็วมากเลยอะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยอย่างภาพเนี้ยโอ้โหมีหน่วยงานของจังหวัดมีภาคเอกชนมาพูดคุยหารือกันเยอะแยะเลยมีสถาบันเครือข่ายมาแจมมีคณะกรรมการเกิดขึ้นก็คือคณะกรรมการข้อมูลเปิดเพื่อนวัตกรรมราชการ สี่จุดศูนย์ มีเครือข่ายธุรกิจเริ่มมาร่วมคราวนี้มันไม่ใช่แค่ในโคราชแล้วมันเริ่มมีนอกพื้นที่แล้วอย่างเงี้ยคราวนี้มันก็ต้องมีกระบวนการของปฏิสัมพันธ์ในมุมของ business แล้วว่าเออผู้ประกอบการรายใหญ่ของโคราชกับผู้ประกอบการภายนอกจะ sync sync กันยังไงคือมันไม่ใช่เอานักลงทุนรายใหญ่ของพื้นที่ภายนอกมา replace น่ะมุมนึงผมผมมองในลูกหลานคนโคราชผมก็คิดว่ามันนักลงคนโคราชต้องได้อะไรจาก business ตรงนั้นด้วยด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆคลี่คลายไปในเชิงตรงนั้นไปมีรูปแบบการลงทุนไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือบรรษัทพัฒนาเมืองตอนนี้ทางอาจารย์ที่ผมไปทำงานด้วยเนี่ยเราพยายามค้นหากลไกที่เรียกว่าบรรษัทพัฒนาเมืองอยู่เนาะแต่จริงๆมันก็คือ Triple Helix นั่นแหละแต่ว่าในเชิงกฎหมายมันยังไม่ได้มีการรับรองรองรับตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เราคาดหวังจะทำบรรษัทเนาะในมุมของผมผมไม่ได้ต้องการทำบริษัทผมต้องการทำบรรษัทพัฒนาเมืองก็คือเป็นกลุ่มก้อนขององค์กรหนึ่งที่ประกอบไปด้วยภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคอุดมศึกษาเนี่ยเป็นผู้กำหนดนโยบายก็กลยุทธ์มากกว่าแล้วเวลาจะเคลื่อนยังไงเนี่ยค่อยเอาบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพมามาทำงาน provide แลกเงินดีกว่าตรงนั้นเป็นต้นเนาะซึ่งกลไกเหล่านั้นมันนำมาซึ่ง decision making แล้วก็เอ่อ decision making process กับ policy ในมุมนึงผมแอบวงเล็บเล็กๆว่าชีวิตจริงเป็นอย่างไรเนาะผมถึงบอกว่าถ้าใช้คำว่ามีการเมืองมาเกี่ยวข้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีการเมืองมาเกี่ยวข้องเนี่ยบางทีประสบการณ์จริงมันการพลิกแพลงพลิกพลิกแพลงกลยุทธ์ต่างๆที่เรายังบรรลุเป้าหมายที่เราเซตไว้เนี่ยมันมันก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องของการสะสมประสบการณ์ด้วยเช่นกันคราวนี้มันต้องมีบางอย่างที่เรียกว่ากระบวนการการเรียนรู้ในการดำเนินการตัดสินใจในแต่ละตำแหน่งของ stakeholder เนี่ยผมมองว่ามันเป็นความลุ่มลึกของประสบการณ์ที่ผมทำงานแล้วว่าโครงการที่สามจากที่ได้งานวิจัยปีหกห้าผมพันสไลด์ไปว่าผมจะทำ learning management system แล้วแหละงบประมาณแต่ละตัวเหมือนอย่างเงี้ยแบบเออใครที่สามารถผลิตองค์ความรู้อยู่ภายใต้ framework ของงานวิจัยที่เชื่อมโยงยุทธศาสตร์ของเมืองได้เนี่ยมาช่วยผมทำหน่อยพอทำเสร็จปุ๊บใครเรียนรู้ตรงนั้นก็ก็ได้ใบ cert ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันเห็นมีคุณูปการเอาไปเป็น credit bank ได้ไหมถ้ามันประกอบอะไรเสร็จแล้วเนี่ยคุณสามารถขอ ใบปริญญาได้ มันก็เป็นเรื่องของ concept lifelong learning หรือเป็นเรื่องของการเรียนรู้นอกห้องเรียนไปแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่แน่ๆ จากแต่ก่อนที่ผมทำงานแบบ multi ก็คือเอาผู้เชี่ยวชาญแต่ละคนมากองรวมกันเนี่ย ไปมาแล้วการจะแก้ปัญหามันมัน trans ตัวเองกลายเป็นเป็น transdisciplinary ไปแล้วอะเหมือนเหมือนเราต้องเข้าใจไม่ต้องลึกก็ได้เนาะที่เหลือมันถ้ามีเงินมีงบมันก็จัดจ้างอะแต่คุณต้องรู้ concept ของแต่ละ element แต่ละองค์ประกอบเพื่อประกอบกันให้มันตอบโจทย์เขาเรียกว่าตอบโจทย์ยุทธศาสตร์หรือเป้าหมายที่เราเซตร่วมกันไว้อย่างนี้เป็นต้น ส่วนภาพทางวงกลมช่องเจ็ดสีทางด้านขวาล่างเนี่ยนั่นคือ triple กับ quadruple helix model อ่ะก็คือผมยังถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าคุยกับอาจารย์พันอาจแกก็บอกว่าต้อง quadruple แล้วมันต้องมีชุมชน มันต้องมีชาวเมือง แต่ผมพยายามจะบอกบอกว่าชาวเมืองกับชุมชนส่วนใหญ่เขาก็ทำหน้าที่พันธกิจของตัวเองอ่ะทำมาหากินอย่างนั้นแปลว่าการตั้งต้นจะให้กลไกระบบนวัตกรรมมันมันเขาเรียกว่าลดแรงฝืดให้มันค่อยๆเคลื่อนไปให้มันไหลไปได้เรื่อยๆเนี่ยมันยังต้องเกิดขึ้นใน triple helix อยู่ดีอ่ะภาคการศึกษา ภาคเอกชนกับภาครัฐต้องเในการสร้าง ecosystem ให้มันเกิดนวัตกรรมด้วยนะ อย่างเงี้ยเป็นต้นก็ก็ยังต้องต่อสู้กันต่อปะเขาเรียกไม่ใช่ต่อสู้ ไม่หมดแรงที่จะผลักดันขับเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ